หญิงย้วยการันตีคุณภาพคินจูฟุ้งกระแสดีดึงฝ้ายมิสแกรนด์เก่งลายพรางพรีเซนเตอร์เล็งทำเมคอัพ ยุคสมัยนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ความสวยความงามในท้องตลาดหรือบนโลกโซเชียลผุดขึ้นมาอย่างกับดอกเห็ดกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม หลายคนก็อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแบรนด์คินจูของหญิงย้วยเน็ตไอดอลและบล็อกเกอร์ที่โด่งดังบนโลกโซเชียลกันค่ะ ล่าสุดเขารับรางวัลปีกทองคำ Golden Wing Best Business Award ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ว่ากระแสคินจูณตอนนี้แรงมากๆเลยล่ะค่ะ รู้สึกภูมิใจและดีใจมาก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังคว้าตัวฝ้ายสุภาพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ พร้อมยังดึงตัวเก่งลายพรางมาเป็นพรีเซนเตอร์ออนไลน์ด้วย งานนี้หญิงย้วยบอกด้วยล่ะค่ะว่าสิ่งที่คินจูเน้นเป็นพิเศษจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยได้ผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานอย่างบริษัท พี โอ เอส Cosmetics ประเทศไทยจำกัดค่ะ ที่ผลิตแบรนด์ต่างๆมานับไม่ถ้วน นอกจากนี้หญิงย้วยยังไปเปรยให้ฟังอีกด้วยล่ะค่ะว่าในอนาคต plan ไว้ว่าจะมีโกโก้ลดน้ำหนักแล้วก็ผลิตภัณฑ์เมคอัพออกมาให้สาวๆได้เลือกใช้กันอีกด้วยจ้า
ต้องบอกว่าดีใจมาก เพราะว่าคือปกติเนี่ยหญิงย้วยก็จะเป็นเน็ตไอดอลเป็นบล็อกเกอร์ที่อยู่ใน Facebook นะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำสินค้าเป็นสินค้าอย่างแรกของเรา ก็คือผลิตภัณฑ์กินจู แล้วตอนนี้คือ feedback ดีมากประสบความสำเร็จด้วยยอดขายแล้ววันนี้ก็ได้รับรางวัลก็ยิ่งภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าใครได้ติดตามหญิงย้วยเนี่ยจะรู้เลยว่าย้วยเป็นคนที่อ้วนมาก อีก ห้า กิโลก็จะครบ หนึ่งร้อย แล้ว ก็คือ เก้าสิบห้า ตอนนี้พอเราได้ลองของตัวเอง ได้ใช้ของตัวเองเราก็มั่นใจว่าเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด สารสกัดที่ดีที่สุด แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงย้วยก็ลดลงประมาณยี่สิบ โล หลังจากนั้นก็มีผู้ใช้ก็เห็นผลกันเยอะมาก ก็ดีใจกับ feedback ที่เกิดขึ้น จริงๆอ่ะคือด้วยความที่แซบของตัวเองก็อยากจะเป็นเอง แต่ว่าเราก็ <laughs> เราก็ได้น้องฝ้ายมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปีนี้
ค่ะ
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกินจูตัวนี้ค่ะ พุ่งกระฉูดและ feedback ดีมาก เพราะด้วยความที่นางคนที่หุ่นดีมาก แล้วเราเองก็เลือกพรีเซนเตอร์ได้ถูก เพราะว่าพอน้องฝ้ายได้ลงไปในโซเชียลต่างๆ คือคนก็ให้ความสนใจ คือทุกคนน่ะทั่วประเทศ inbox มาตามตัวแทนต่างๆ เพื่อที่จะอยากซื้อผลิตภัณฑ์อยากหุ่นดีเหมือนน้องฝ้าย ออนไลน์ คือตอนนี้คุณเก่งลายพรางก็ลดลง สิบ โล คือทุกคนเห็นผลดีมากโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ คือเน็ตไอดอลหลายๆคนก็จะรับประทานกินจูเป็นหลักเลย
ค่ะ ถามถึงอีกท่าน
ค่ะ
เอ่อบริษัท พี โอ เอส Cosmetic ครับผม ก็เราเปิดมาจริงๆแล้วเราเปิดมาเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเราเริ่มมาที่จะ ทำ โอ อี เอ็ม เต็มตัวในประมาณ เจ็ด ปีนะครับ เราอยู่เบื้องหลังนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์วันนี้ก็มาจากเราเหมือนกัน อย่างกินจูก็มาจากบริษัท พี โอ เอส เหมือนกันนะครับที่ผลิตสินค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับ ผู้บริโภคครับผม
อนาคตคือมีโปรเจกต์ที่เราคิดว่านอกจากอาหารเสริมแล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไรให้วัยรุ่นได้ทานง่ายๆ เพราะวัยรุ่นมีความรู้สึกว่าเวลาที่กินอาหารเสริมที่เป็นเม็ดนี่เป็นยาหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะลูก จริงๆก็จะมีอ่ะบอกตรงนี้แล้วกันว่าจะมีโกโก้ลดน้ำหนัก ที่จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ออกมา แล้วก็จะมีเป็นกลุ่มเมคอัพบ้าง คือแบบผันเลยล่ะ เพราะหลายคนชอบชมว่าเฮ้ยสวยจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวอาจจะมีเป็นพวก cushion สายเลือดไทยออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าหญิงย้วยได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเอง คือก่อนหน้านี้ที่เราเป็นบล็อกเกอร์เนี่ยเราก็จะเห็นข้อดีและข้อเสียของแบรนด์ต่างๆ พอเราเองเนี่ยก็จะคุยกับโรงงานก็จะปรึกษาว่าขอสารสกัดที่มาจากธรรมชาติทั้งหมด เพื่อที่เวลาที่ลูกค้ากินไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีอาการเป็นอาการข้างเคียง อย่างบางคนกินอาหารเสริมบางตัวดีด นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับไม่หลับไม่นอนแบบใจสั่นเข้าโรงพยาบาลแต่ว่ากินจูนี้ไม่มี แล้วมันก็เลยทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำทำให้ตัวแทนสามารถที่จะสร้างรายได้กับกินจูได้เลย
และสำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากให้ส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนจ้ะสำหรับวันนี้เนี่ยส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ